เตอร์ทำอะไรอยู่ครับ
แรงเก็บปวก อ๋อปวกข้างในตรงนั้นอ่ะโอ้โห
นี่คือบวบหอมแห้งแล้ว เรากำลังจะเก็บลูกของมันที่แห้งแล้ว เอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปใช่ไหมครับ โอ้เยอะแยะเลยนะคะ
อยู่ไหนอะแม่
มาเตอร์หาอีกเลยครับ อยู่ข้างในน่าจะมีอีก
แม่ปูกล่องดิ
กล่องเล็กก็มีเหรอครับ
อันนี้
โอ้โห
นี่
โอ้โห มีอีก
แค่นี้ สองสามกล่อง
กี่กล่องแล้วเนี่ย
กล่องนี้หนัก
หนักใช่ไหมครับ ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วเราซาเล้งมาพ่วงเข้าบ้านนะ
ไม่หยิบไปเลยตัวกล่อง นี่ได้เลย
อืม อยู่บนต้นมะม่วง แต่มะม่วงเราจะให้มะม่วงออกดอกนะคะ ว่าบวบคลุมเอาไว้ ไม่มีดอกเลย พี่เตอร์กำลังจะไปเอารถซาเล้ง มาขนบวบเข้าบ้านนะคะ ได้ยังครับ โอ้มีตอนเป็นลูกเล็กๆ เก็บไม่ทันนะคะ มันเลยกลายเป็นบวบแห้งไปเลย เพราะเขาอยู่สูงมาก มองไม่เห็น อ่ะ ซาเล้งได้ยังครับ <coughs>
นี่ไงเอามาตินมาด้วยขนมปังก็มาหา
สรุปจะได้เก็บไหมเนี่ย อ๋อหรือว่าพักผ่อนก่อนครับ
อืมค่ะค่ะ
พักผ่อนนะครับ อ่ะ กินขนมปังก่อน
ไปเอ็มต่อ
นี่ซาเล้งที่จะขนบวบนะครับ